เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี 14 มกราคม 2568 นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำเหล่าข้าราชการ ประชาชนชาวตราดร่วมพิธีสำคัญดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ที่บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราด ต่อจากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทางศาสนามหามงคล ถวายพระราชกุศลที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดสำหรับการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์มีพระราชวชิระธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกาย พระครูสุนทรวรทัศน์เจ้าคณะจังหวัดตราดธรรมยุตนำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้นำศาสนาอิสลามนำโดยนายสุชาติถนอมวงศ์รองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตราดนำคณะประกอบพิธีดูอาขอพรถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นผู้นำศาสนาคริสต์นำโดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าวาดวัดแม่พระรับสารตราด ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าถวายพระพรชัยมงคล โอกาสเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยผู้นำทางศาสนาข้าราชการร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม 2568 นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลโดยมีคณะผู้บริหารจังหวัดตราดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนชาวตราดร่วมในพิธีที่วัดสุวรรณมงคลตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำเหล่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจและประชาชนชาวตราดประกอบพิธีวันสำคัญของชาติไทยที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดดังนี้ 17 มกราคม 2568 วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 18 มกราคม 2568 วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันยุทธหัตถีโดยมีพิธีวางพันพุ่มถวายราชสักการะจากหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆและการกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดนำจิตอาสาพระราชทานทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในวันสำคัญของชาติในวาระต่างๆดังนี้ 8 มกราคม 2568 กิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสคล้ายวันประสูติ 8 มกราคมที่บริเวณวัดสุวรรณมงคลอำเภอเมืองจังหวัดตราด 14 มกราคม 2568 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตราธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราด 16 มกราคม 2568 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่โรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด 18 มกราคม 2568 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันยุทธหัตถี ที่บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เนื่องในวันวีรกรรมทหารเรือไทย ในยุทธนาวีที่เกาะช้าง 17 มกราคม 2568 มีการประกอบพิธีที่สำคัญ ณ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ พิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาของทหารเรือไทย และพิธีสวดพระพุทธมนต์ อุทิศส่วนกุศลแด่วีรชนทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้าง จากนั้นเป็นพิธีเปิดงานวันวีรกรรมทหารเรือไทย ในยุทธนาวีที่เกาะช้างครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 รวมถึงพิธีลอยพวงมาลา ซึ่งมีการประกอบพิธีบนเรือหลวงตากสินบริเวณเกาะลิ่มอ่าวตราด ทั้งนี้เพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงวีรกรรมของทหารเรือไทยจำนวน 36 นายที่ได้ทำการรบอย่างกล้าหาญและยอมพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2484 หรือเมื่อ 84 ปีที่แล้ว จากการรุกรานของฝรั่งเศสที่ระดมยิงหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศไทย สำหรับการจัดงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้าง ประจำปี 2568 จังหวัดตราดโดยอำเภอแหลมงอบร่วมกับกองทัพเรือจัดขึ้น ที่บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ช่วงตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 มกราคม 2568 ในโอกาสเดียวกันนี้ที่บริเวณหาดยุทธนาวี ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ทางอำเภอเกาะช้างร่วมกับเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้ ได้จัดพิธีเนื่องในวันวีรกรรมทหารเรือไทย ในยุทธนาวีที่เกาะช้างเช่นเดียวกัน ประกอบด้วยพิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ การไหว้ดวงวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สู้รบทางเรือจำนวน 36 นาย และการนำพวงมาลาไปลอยที่บริเวณจุดเรือหลวงธนบุรี และเรือหลวงสงขลาจม เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2568 นายณัฐพงษ์ สุขจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชน เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณร ในโอกาสนี้พระราชวชิรธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกาย ได้เชิญพระคติธรรมสำหรับความสุขปีใหม่พุทธศักราช 2568 ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พร้อมทั้งอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ แก่ประชาชนที่มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ด้วย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดตราดออกให้บริการประชาชนที่ศาลาการประเรียน วัดบางปรือตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันสิ้นพระชนม์ 2 มกราคม และเพื่อสืบสานต่อยอดในการช่วยเหลือการรักษา การป้องกัน การส่งเสริม และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชน ตามพระปณิธาน นายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมคณะออกเยี่ยมผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 9 ราย ในพื้นที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราด โอกาสนี้ได้มีการมอบสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ให้กับผู้ป่วยทุกรายที่ไปตรวจเยี่ยม ตามโครงการสงเคราะห์ผู้ยากไร้ และโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยติดเตียงยากไร้ ประจำปีงบประมาณ 2568 นายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเป็นประธานในการออกรางวัลสลากกาชาดเพื่อการกุศลของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาบริเวณเวทีร้านกาชาดจังหวัดตราดภายในงานเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2568 ซึ่งมีรางวัลประกอบด้วยรางวัลที่ 1 รถยนต์กระบะ 4 ประตูจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 ทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 4 รางวัล รางวัลที่ 3 รถจักรยานยนต์จำนวน 4 รางวัล รางวัลที่ 4 ตู้เย็นจำนวน 4 รางวัล รางวัลที่ 5 จักรยานจำนวน 20 รางวัล และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเป็นพัดลมตั้งโต๊ะจำนวน 200 รางวัล และต่อมาเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2568 บริเวณหน้าศาลาร้อยปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมกันมอบรางวัลให้ผู้ถูกรางวัลที่ 1 สลากกาชาดเพื่อการกุศลจังหวัดตราดประจำปี 2568 ได้แก่หมายเลข 80998 ให้กับนายจิรัตน์ ธนัญชยานนท์ชาวตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการจัดกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาตักบาตรสืบสานพระพุทธศาสนารักษาศีลห้าซึ่งจังหวัดตราดนำโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตราดจัดขึ้นที่วัดอ่าวใหญ่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดโดยมีส่วนราชการเข้าวัดทำบุญร่วมกับประชาชนและเยาวชนซึ่งตรงกับวันธรรมสัปนะวันพระขึ้น15ค่ำเดือนยี่เมื่อ13มกราคม 2568เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดตราดต่างจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของตนเองเป็นคนดีของสังคมเรียนรู้และพัฒนาตนเองตามคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่นายกรัฐมนตรีให้ไว้ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง มีการจัดกิจกรรมที่สนามหลวงตราดโดยเทศบาลเมืองตราด ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน โดยศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ในโอกาสเดียวกันนี้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ยังเปิดห้องทำงานให้เด็กและเยาวชนเข้าเยี่ยมชม พร้อมนั่งโต๊ะทำงาน ร่วมถ่ายภาพ พร้อมมอบของขวัญให้กับเด็กและเยาวชนที่ร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 อีกด้วย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด และสถานศึกษาในจังหวัดตราด ร่วมกันจัดงานวันครูจังหวัดตราดครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด มีการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ครูที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมทั้งจัดให้มีพิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติต่างๆ ให้กับครูบุคลากรทางการศึกษาอีกด้วย สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพการประกวดสุดยอดนวัตกรรม และเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษาระดับภาคภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ประจำปีการศึกษา 2567 ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเสริมสร้างให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้เรียนรู้ และพัฒนาเป็นนักประดิษฐ์นักคิดค้น และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ให้มีสมรรถนะสูง สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โอกาสนี้มีการส่งผลงานที่เป็นนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เข้าประกวดจำนวน 159 ผลงาน จังหวัดตราดโดยอำเภอเมืองตราดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดงานการละครั้งหนึ่งคิดถึงตราดสืบสานตำนานวัดบุพาราม 373 ปี เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2568 ที่วัดบุพารามตำบลวังกาแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ระหว่างวันที่ 4-8 มกราคม 2568 ทั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่สำหรับวัดบุพารามหรือวัดปลายคลองตั้งอยู่ในหมู่ที่ 3 ตำบลวังกาแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตราด สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ยุคพระเจ้าปราสาททอง มีอายุครบ 373 ปี ในปี 2568 สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day ประจำปี 2568 ที่โรงสีข้าว นาแปลงใหญ่ตำบลหนองเสม็ด หนองสโหนหมู่ที่ 2 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ทั้งนี้เพื่อสร้างการรับรู้แนวทางการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้เกษตรกรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายผลการผลิตทางการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ สอดรับกับนโยบายทางจังหวัดที่ต้องการส่งเสริมให้จังหวัดตราดเป็นกรีนซิตี้ โดยมีฐานการเรียนรู้ต่างๆ ให้เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย